จังหวัดร้อยเอ็ด เปิดกิจกรรม หน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือ พอสว และโครงการจังหวัดร้อยเอ็ดเคลื่อนที่ครั้งที่ สิบ บำบัดทุกข์บำรุงสุข และสร้างรอยยิ้มให้ประชาชน เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ โรงเรียนบ้านบึงโดน รัชราช อนุสรณ์ ตำบลแสนชาติ อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด นายชัชวาลย์ เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดกิจกรรมหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ครั้งที่ สิบ และโครงการจังหวัดร้อยเอ็ดเคลื่อนที่ บำบัดทุกข์บำรุงสุขและสร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด อำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานเอกชน และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกว่า หกสิบ หน่วยงาน นายทศพล บวรโมท นายอำเภอจังหาร ในนามคณะกรรมการจัดงานกล่าวว่า การดำเนินการกิจกรรมครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้บริการประชาชนในพื้นที่ทุรกันดาร ทั้งด้านการรักษาพยาบาล ฟื้นฟูสุขภาพ การป้องกันโรคและทันตกรรม รวมทั้งจัดกิจกรรมตรวจคัดกรองโรคสำคัญ เช่น โรคมะเร็งเต้านม มะเร็งตับ ต้อหิน ต้อกระจก พร้อมทั้งบริการด้านการแพทย์แผนไทย การแพทย์ทางเลือกและให้ความรู้ด้านสุขภาพ ในโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดได้กล่าวแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ผู้ทรงก่อตั้งมูลนิธิ พอสว เพื่อดูแลประชาชนในถิ่นทุรกันดาร และทรงเป็นองค์นายิกากิตติมศักดิ์ด้วยพระองค์เอง พร้อมสืบสานปณิธาน โดยมีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงดำรงตำแหน่งประธานกิตติมศักดิ์ในปัจจุบัน การออกหน่วย พอสว และโครงการจังหวัดร้อยเอ็ดเคลื่อนที่ในครั้งนี้ นับเป็นการบูรณาการร่วมกันระหว่างส่วนราชการ หน่วยงานท้องถิ่น และภาคเอกชน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนในอำเภอจังหารและพื้นที่ใกล้เคียงอย่างทั่วถึง คมกฤษ พวงศรีเคน ข่าวภาพจังหวัดร้อยเอ็ด PP NEWS THAILAND รายงาน